เอาละฮะ ก็ คลิปนี้ที่คุณได้เห็น ก็น่าจะเป็นคลิปที่ผมอัดก่อนที่ตัวของคิเรเน่หรือไซรีนจะเข้าตู้นะครับเนาะก็อย่างที่ เปิดกาชาให้ดูกันเลยว่าของต้านเหินไม่อยู่แล้ว นะไม่อยู่แล้วนะครับ ก็แปลว่าเดี๋ยววันนี้ วันนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็ สิบเอ็ดโมง สิบโมงนี่แหละสายๆ คิเรเน่ก็จะเข้าตู้นะครับผมซึ่งเรามาเปิดกาชากันแน่นอน แต่ที่ผมจะมาพูดก่อนเปิดคลิปก่อนเริ่มคลิปเนี่ย ก็เพราะว่าผมจะบอกเลยว่า ส่วนตัวไม่ได้มีความไฮฟ์กับตัวของคิเรเน่มากขนาดนั้น แล้วก็การที่มาเปิดครั้งนี้ เป็นเพราะว่าตัวมันโกงมากๆจากที่ไปดูรีวิว แล้วก็ดู อ่า ซีเซิร์ฟเวอร์ของคนที่เขามารีวิวกันเนาะซึ่งมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมตัวของ อ่าใน Amphoreus ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันเยอะขนาดไหนก็อย่าต้องให้ดูก่อนนะว่ามันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ย เปิดตัว Amphoreus ไปเยอะเหมือนกัน ใช้ว่าเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Castorice นะครับ Castorice เอ่อ Evernight อ่าตัวไหนอีกเนี่ย Phainon ทิปปี้ เอ่อตั้นเหิงอันนี้แจกฟรี คิเรเน่ เอ้ยซิเรด้าอ่าไฮไฮยาซีน อ่าเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าอันนี้ก็ช่วง patch สามจุดศูนย์แล้วเนาะแต่ว่ามันก็ไม่น่าได้ buff ของเอฟโฟเรียสอะ เออนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละที่เปิดกันเนาะก็อย่างว่าครับแอมโฟเรียสมันไม่มีตัวสี่ดาวเลยมันมีมันเป็นตัวหกดาวเอ้ยมันเป็นตัวห้าดาวทั้งหมด ซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เลย ก็ถือว่า ในแอมโฟเรียสเนี่ยผมเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มีเอเวอร์ไนท์อะไรนะ เนี่ยครับก็เปิดหน้าในตัวละครเนาะก็จะมีประมาณแอมโฟเรียสห้าตัวที่ผมอ่าใช้คำว่าไม่ไม่ใช่คำว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้เปิดนะ แต่ว่ามันหลุดนะครับ ก็จะมีอากิลาไมเดอนักซ่าซิฟเฟอร์ไฮยาซีน คือไอ้พวกนี้เปิดนะ แต่มันหลุดแค่นั้นแหละ เดี๋ยว ตอนที่ ไซรีนมาผมจะไม่ได้มีความไฮ อย่างที่บอกไม่ได้มีความไฮแล้วก็ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่ได้ชอบ ตัวไซรีนมากขนาดนั้น แทบจะ ใช้คำว่าชอบน้อยมากๆเลย ชอบแบบ เออถ้าเทียบกับตัวอื่นๆคือไม่มีเสน่ห์สำหรับผม ใช้คำว่าคือใครที่ไฮมากๆอ่ะ คือผมจะรู้สึกว่าแบบ เราเราจะแบบรู้สึกแบบยังไงอะ เราเราจะไม่ไม่ไม่ได้ไฮตามเขาแล้วก็ไม่ได้ชอบคิเรเน่มากขนาดนั้นด้วย นะครับ ใช้คำว่าชอบน้อยน้อยน้อยนะครับ เออแต่ว่าด้วยความที่ตัวมันโกงแล้วก็เกมมันอวย เราก็ต้องมาเปิดกันอยู่ดีนะ ที่จริงอยากจะเก็บไปให้ patch patch อ่า สี่จุดศูนย์ มากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เกมมันอวย patch patch มันอวยขนาดนี้แล้วนะครับ ตัวเกมมันอวยขนาดนี้ก็ต้องเปิด เพราะว่า ตัวมันโกงมากๆเนาะแล้วก็สามารถแบบ buff กับตัวใน เอฟ โฟ ได้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะงั้นถ้าไม่เปิดก็รู้สึกว่ามันจะเสียดายมากๆ แล้วก็ตอนนี้ผมมีการันตีในส่วนของ อ่าใช้คำว่ามีการันตีในส่วนของ ตู้ถาวไอตู้ limited นะครับเนาะเออแต่อันนี้มันดูไม่ได้แล้ว คือ ไอ patch ตอนเอเวอร์ไนท์ครับ อ่าผมเปิดเพิ่มไปอีกด้วยนะครับเนาะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้มานะครับเปิดอนักซ่าไปเนี่ยแหละของตั้นเหินตอนตั้งเหินมา เปิดอนักซ่าไปแต่ว่ามันก็ไม่ออกก็เลย มันมันไม่ออกแล้วมันก็หลุด แล้วทีนี้มันก็เหมือนมีการันตีเหลือให้อยู่ ตอนนี้ผมก็เปิดไปแล้วสามสิบ นะครับ เดี๋ยวตอนเช้า พอเรามาเปิดกัน เดี๋ยวก็มาดูกันว่า ตัวมันจะเป็นยังไงเนาะเราเปิดแน่ๆครับเนาะเพราะว่าตัวมันโกง ย้ำอีกครั้ง เปิดเพราะโกงไม่ได้เปิดเพราะอวย เป็นตัวแรกในเกมนี้เลยที่ผมเปิดเพราะโกงแล้วก็ไม่เปิดเพราะอวย นะครับผมอย่างเปิดอย่างตัวอื่นใน แอฟเฟเรสเนี่ยยังเปิดเพราะอวยนะแต่ว่าตัวนี้ no say no เลย บอกว่าเปิดเพราะโกง นะครับผมโอเค ก็อย่ารอดูกันตอนเช้าว่าจะเป็นยังไงนะโหพูดมาห้านาที เจอกันครับ
Just a minute more of your time. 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 Mm.
นี่หน้าเกมเนี่ย โอ้ดอกไม้ตึม อือ โอ้ รู้เลยว่าขายใคร โอ้โห โอ้ยสุดๆ อ่า ไม่ขายได้ไง อ่า ก็เหมือนตอนไคโซลิส ไฟนอลนะเนาะ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กับการเปิดกาชา อ่าอะไรนะคิเรเน่นะครับผม หรือว่าไซรีนนั่นเองนะครับผมก็ อย่างที่ ว่ากันไปตอนต้นคลิปนะครับเนาะใครที่ไม่ได้อ่าใครที่ข้ามช็อตนั้นมาก็อ่าลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากจะ เปิดไซรีนสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่ อ่าพูดพูดสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าผมผมเปิดตัวนี้เพราะว่ามันโกงไม่ได้อวยนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีตู้ของแคสโซลิสไซรีนแคสโซลิสอ่าแล้วก็มี อะไรนะไฮยาซีนทิปปี้นะครับผมเนาะเอามาเล่นกับอ่าที่จริงที่จริงไซรีนเล่นได้กับทุกคนนะครับทุกตี้นะไม่ว่าจะเป็นอานักซาไพนอนอ่าไมเดย์อ่าอากิลาคือเล่นได้หมดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็มี อีกอันนึงด้วยนะครับ ก็คือแพ็คเติม แพ็คเติมครบ สองหมื่น นะครับผมก็จะได้ธนูของไซรีนไปนะครับผมซึ่งธนูนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์บางส่วนที่จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนั่นเอง เนาะอ่าซึ่งใครอยากจะไปลองดูว่า เอฟเฟกต์อะไรมันเปลี่ยนไปมั่งก็ อ่าเดี๋ยวข้างหลังน่าจะมีมั้ง ก็จะมีเศษเสี้ยวเนี่ยครับเศษเสี้ยวไอ้พวกเนี้ย ก็จะมีเปลี่ยนเปลี่ยน นะครับผมเนาะประมาณนั้นนั่นเองนะ โอเคแล้วก็มีตัวละครมาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะในแลกตัวละครนะครับก็คือโทปาสนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็รอบนี้ก็มีโทปาสให้มาได้แลกกันนะครับใครที่จะไปเล่น ทีม follow up นี่โทปาสนี่เป็นตัว core หลักเลยนะครับผมก็ถือว่าเอามาขายเอ้ยเอามาให้เราแลกกันก็ค่อนข้างโอเค นะครับผมแล้วก็มีแพ็ค ไลอ่าอะไรนะแพ็ค สุดคุ้มนะครับห้าวันห้าวันก็จะได้สามร้อยเพชรนะครับแล้วก็ตั๋วทองอีก สี่ใบนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มีพวกตัวรีพลังงานด้วยนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็มีแพ็คสุดคุ้มนะครับผมเนาะสามสิบห้าบาทนะอันนี้ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็ไม่น่ามีแล้วมั้งประมาณนี้แหละนะครับ อืม ก็คือ patch เนี้ยขายไซรีนแบบ หนักๆจุกๆนะครับผมอยู่ไปกันยาวๆนะทั้ง patch นะครับสี่สิบเอ็ดวันนะเพราะว่าก็เดี๋ยวมันจะเริ่มไป patch ใหม่แล้วมั้ง เนาะเออเพราะว่าตอนนี้ไซรีนเป็นตัวเดียวที่ อยู่ทั้ง patch ของ patch นี้นะครับผมเนาะแล้วก็มันจะเป็นเนื้อเรื่องสุดท้ายของเอฟเฟเรียสแล้วด้วยใครที่เล่นถึงเนื้อเรื่องล่าสุดแล้วนะครับ ก็ อ่าวันนี้น่าจะรู้ถึงบทสรุปแล้วแหละว่าเอฟเฟเรียสจะเป็นยังไงต่อซึ่งผมก็บอกเลยว่ายังไม่ถึงนะครับก็ดูจากต้นคลิปได้เนาะที่แบบยังอยู่ของต้านเหิงอยู่เลยนะครับโอเคก็มีประมาณนี้แหละนะอ่าแล้วมีแจกอะไรอีกโอเคไอหินทองนี่เดี๋ยวผมเอาไปแลกเอาไปแลกโทปาเลยนะนะครับผมเพราะว่าโทปาเนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากได้มากแต่ว่าก็ไม่ได้คือเปิดไม่ได้สักทีเออคือจังหวะเปิดมามันก็มีตัวอื่นต่อมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ดิฟมาร์เก็ตติ้งมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ยอยากไปเปิดตัวนั้นว่ะก็เลยแบบข้ามข้ามพอจะเปิดก็หลุดในที่สุดวันนี้ก็ได้สักที แล้วก็ light cone โทปาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะใครที่เปิดหา light cone ล่าสังหารเนี่ย light cone โทปานี่คือดีนะครับเอาไปเล่นกับโทปาได้เนาะนะครับผมคือดีมากแล้วก็มีกิจกรรมอีกต่างๆมากมายกิจกรรมแจกสิบโรเหมือนเดิมนะครับประจำ patch เนาะแล้วก็มี Simulate Universe อันใหม่ นะครับ ภารกิจ เนื้อเรื่องใหม่ เนาะอันนี้อะไรเนี่ย อันอันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้คืออะไรอะผมไม่รู้อะบอกเรื่องจักรวาลประดับ อ๋อเออว่าเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มประดับด้วยนี่ว่าก็ระบบแนะนำเอ่อเดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะมันคืออะไรอะ เปิดกล่อง อ๋อหู <laughs> คือมันสุ่มอย่างนี้ได้เลยเหรอ คือเราสุ่มหาออฟเลยครับ มึงไม่เอามาทุกแพทเลยล่ะ โอ้โห เอ่อ รองเท้า เอช พี มัน โอ้อันนี้คือเราก็เปลี่ยนเรื่อยๆใช่ไหมไซรีนเขาเล่นกับอะไรวะ เล่นกับเลือดใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ กิจกรรมหวนคืน ตัวทดลองเหมือนเดิม อันนี้ก็ <coughs> บอสใหม่เนาะ นะครับผมประมาณนี้ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ คู่มือรางวัลนี่คือ อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ว่า patch นี้มีอะไรบ้างเนาะ นะครับผมใครโอ้โหแต่ละอันก็คืออยู่ทั้ง patch นะ <laughs> เออแต่ละอันคืออยู่ทั้ง patch นะเนี่ย นะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องทั้งหมดด้วยอ่าว่าอันไหนเรายังเล่น ไม่ครบ อันนี้ผมยังเล่นไม่ครบเหรอ เออเออก็ก็ยังเล่นไม่ครบแหละเออ นะครับ แล้วก็มี โอ้อันนี้มันบอกเลยเนี่ยสรุปว่า เอ้ย เรายังมีอะไรที่เรายังเล่นไม่ครบบ้างนะ อ่า มันก็โชว์โชว์ขึ้นมาให้เราได้ดูกัน ผ่อนคลายต่อสู้ อ่า มีต่อสู้ อันไหนต่อสู้ อะไรอย่างเงี้ย ไหนชิวๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้ชิวๆ ประมาณเนี้ย เออ ก็ค่อนข้างโอเคนะ นะครับผม ใครที่ยัง พลาดขาดตรงไหนก็ลองมาเล่นกันได้ โอเค รับเพชรเรียบร้อย โอเค วันนี้เรามีทั้งหมดประมาณ สี่สิบ โรได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะครับผม ผมมีหลุดการันตีไปรอบที่แล้วนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เราจะได้นะครับผม อ่า หลุดการันตีรอบที่แล้วหมายถึงอนักซานะที่ที่ อันนี้ไปนะครับผมเนาะ ที่รอบที่เราเปิดไปนะครับ โอเค งั้นเริ่มเลยแล้วกัน สิบโลแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป จะมาเลยหรือไม่ น่าจะยังนะ ยัง ยังก่อน ยังไม่มา โอ้โห หมายก่อน โอเค โลที่ยี่สิบครับ ลุย รอบอนักซาผมเปิดไว้สามสิบด้วยแหละ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค โลที่ยี่สิบยังไม่มาเว้ย โลที่สามสิบ เอาไลท์โคนถึงขีดจำกัด โอ้ยขายไปให้หมดเนี่ย เออ โอเค โลที่สามสิบ ยังนะ ก็ยังไม่มานะ <laughs> ยังยัง การันตีเนี่ยแหละ โอ้ออกเยอะซะด้วย เออ เมื่อกี้มีเฮอร์ต้ามาด้วยนะ เออ ตัวนี้มันไม่ได้มี rate up เฮอร์ต้า มีเฮอร์ต้ามาด้วย หมายความว่าไงเอ่ย <laughs> มาครับ หรือยัง หรือยังยัง ผมไม่มีตัวซ้ำแล้วเหรอ โอเคแลกตั๋วมา ห้าใบ พอดี น่าจะพอดีแหละ ใช่ไหม ขาดนิดหนึ่งว่ะ โอเค ไม่เป็นไร มีเพชรไอ้นี่อยู่ มา โลที่ห้าสิบครับ ลุย รอบนี้น่าจะมาแล้วมั้ง อ่ะ มาแล้ว ถ้าไม่มาอีกกูก็จะโกรธละ แม่งจะลึกไปไหน โอเคครับ โลที่ น่าจะถ้ารวมๆก็น่าจะเจ็ดสิบกว่ามั้ง เนาะ ซอฟพิตตี้พอดี อ่า อันนี้เจ็ดหกเอ้ยเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบแปดคิเรเน่มาแล้วครับผม อ่า เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ โอเค มาเรียบร้อยคิเรเน่นะครับ มาแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปลองตัวละครกันเลยแล้วกันนะว่าตัวละครนี้มีความสามารถยังไงกันบ้างนะครับ มาครับเข้าสู่ช่วงทดลองตัวละครเนาะก็คิเรเน่เนี่ยจะอัญเชิญเดมุสมานะครับออกมาต่อสู้ แล้วก็เปิดท่าไม้ตายของฝ่ายเราทั้งหมดให้พร้อมใช้งานนั่นเองครับทำให้ผู้เสืบ ทำให้ผู้สืบสายโลหิตทองคำนะครับก็ได้รับ buff พิเศษที่ส่งพลังด้วยเนาะแล้วก็ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยสร้าง damage จริงได้ด้วยนั่นเองครับก็ True Damage เหมือนกับของ เอ็ม ซี เลยนะครับเนาะซึ่งในเกมเนี่ยมี True Damage แค่สองตัวอยู่มั้งตอนนี้ก็มีแค่ เอ็ม ซี แล้วก็คิเรเน่นี่เองนะครับกดใช้เทคนิคเพื่อเปิดเขตแดน
めくりましょう。永遠のいちページを。
โอ้โหมึงจะสวยไปไหนอะ โอ้โห อุ้ยแล้วเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยเหรอ
受け取って。
อืมสวยงามครับ อ่าอย่าบัฟ
いい子にしてね。
สืบใส่โลหิตทองนี่ก็คือแบบ รวมทุกอันนี้เลยนะ เอ้า คือเปิดแล้วก็ อันนี้ด้วยเหรอ อุ้ย เปิดแล้วอยู่ยาวด้วย เอ้า
眉より緑。
แม่สมกับเป็นตัวโกง โอเค มาแล้วครับ ก็จะมีทักษะพูดด้วย พูดนี่ก็เป็น คิเรเน่เองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด คือมันมีหลากหลายตัวมากครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี เรามี อากิล่าเอเวอร์ไนตันเฮิงคิเรดาไฮโอ้คือแม่งทุกตัวที่อยู่ใน patch ของ Amphoreus นั่นเองนะครับผมเนาะ ทุกตัวใน Amphoreus ใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าบอกว่าใน patch ของ Amphoreus มันจะมันจะรวมเฮอร์ต้าไปด้วยเนาะอืม นะครับ ก็ทุกตัวใน Amphoreus ก็จะมี buff พิเศษ นั่นเองนะครับผมคือเปิดซิเลเน่มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือน buff world เหมือนของประมาณเคสโตลิสที่แบบอ่าเมื่อมีตัวก็คุณสามารถตายเกิดได้หนึ่งครั้งอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออนะครับผมเนาะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันไป นะเออมันจะมีแตกต่างกันไปหมดนะครับ ก็ลองมาอ่านกันดูแล้วกันนะ ใครที่มีตัวนะครับอ่ะ <laughs> โอเค ที่จริงไม่ต้องมีตัวหรอกก็เดี๋ยวมาลองทดลองเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยก็หาสามารถเปิดอ่านได้นะว่ามันให้อะไรมั่งแต่ละ buff นะครับเนาะโอเค เข้า main หลักเราแล้วกันนะอ่าก็โจมตีปกติก็นั่นแหละ ตี จะได้รับหวนคืนแล้วก็สร้าง damage แก่อันนี้ตีธรรมดาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ To Love and Tomorrow นะครับ จะได้รับหวนล้ำลึก และสร้าง damage น้ำแข็งแก่ศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะครับ skill ต่อสู้ก็ได้รับหวนล้ำลึกพร้อมทั้งสร้างเขตแดนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเนาะแล้วก็จะสร้าง damage จริงเพิ่มเติมด้วย ท่าไม้ตายเป็น Worst World นะครับ อัญเชิญภูตส่งความทรงจำเดเมอร์สพร้อมทำให้ตัวตัวดังกล่าวเนี่ยได้รับ turn เพิ่มเติมหนึ่ง turn ทันทีเนาะแล้วก็เปิดท่าไม้ตายของเพื่อนร่วมทีมให้พร้อมใช้งานทั้งหมด จากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่สถานะรั้วคลื่นแห่งอดีต ซึ่งจะได้รับการโจมตีปกติแล้วเสริมพลังอีกทั้ง จะเพิ่มอัตรา critical ของคิเรเน่กับดีเมอร์สรวมถึงเปิดเขตแดนของ skill ต่อสู้ และทำให้เขตแดนดังกล่าวไม่มีระยะเวลาต่อเนื่อง ก็คือเปิด ulti ทีนึงก็คือมึงอยู่ยาวเลยว่างั้นง่ายๆนะครับเนาะอ่าแล้วก็ Reunion at First Sight นะครับทำให้ดีเมอร์ได้รับ turn เพิ่มเติมหนึ่ง turn ทันทีพรสวรรค์นะครับ Heart Gather as One นะครับก็เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยหรือหลังจากที่ Siren Action นะครับเพื่อนร่วมทีมและภูตความทรงจำของตัวดังกล่าวจะได้รับอนาคตเพื่อเป้าหมายฝ่ายเราที่มีอนาคตนะครับเป้าหมายฝ่ายเราที่มีอนาคตเนี่ยอ่า passive อนาคตเนี่ยอะไร buff เออ buff อนาคตเนี่ยนะครับจะ action แล้วก็ทำให้ไซรีนได้รับหวนรำลึกเนาะและเมื่อไซรีนอยู่ในสนามเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดจะสร้าง damage เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเนาะอ่าเทคนิคก็นั่นแหละที่เรากดไปเมื่อกี้นะโอเค มา เดี๋ยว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 มึงไม่กะให้กูเล่นเองเลย เผลอกด auto ไว้
心を開いて。
โอเค
お任せしないよ。
แล้วยิ่งแบบทีมอย่างนี้ที่มี
ありがとう。元気になったわ。
ที่มีเขาเรียกว่าไง ที่มีภูตความทรงจำอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ buff ของคิเรเน่หมดเลย อ่ะ
星々よ、
อันนี้เรากด E
きらめいて。
ซึ่งตัว stack ของคิเรเน่เนี่ยต้องเก็บถึง ยี่สิบสี่ stack นะครับผมเพื่อที่จะทำให้สามารถกด ulti ได้นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่งเป็นอะไรที่บ้าบอมากๆนะครับเนาะถึงถึงสิบสี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมหรือว่าแค่สิบสองวะเนี่ยมันบอกว่าสิบสองหน่วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง มันก็ยังกดไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องยี่สิบสี่แหละ
死よ、守れ。
ปุ่ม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 โอเค
起きて。
action ต่อ โอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้แม่ง action รัวๆ
しましょう。ありがとう。元気になったわ。払って。
晴れ渡る空を。
今度お返ししてあげる。
โอเค
大丈夫、夜が来た。
กดกดไปครับ
し、
เพื่อให้ ulti ของคิเรเน่ได้ใช้เนาะ
第二楽章ね。
โอเค อันนี้ก็ เอาไงดีวะ ตีธรรมดากัน
おふざけはもっとね。
โอเค แล้วก็ action ไป
さよなら。
ซโยนาระ
自分を見失った。
เอ่อ คือไซรีนกูจะได้ ulti ไหมเนี่ย
いい夢が楽しんで。起きて。
โอเค ปล่อยทำไม่ตาย โอ้โห กว่าจะได้ ulti โคตรนาน
流れ星を待ってる。
ใส่แหวน
愛で私を心に刻んで。
นี่ โหแล้วใส่นิ้วนางด้วยนะ โอเค เราก็เลือกคนนะครับ ก็เลือกเป็นคิเรเน่ เอ้ย คิเรเน่แคตโตลิสนะครับ
生と死よ、
ฟู
花を咲かせて。
นี่ หมดลำลึกสิบสองหน่วย ปล่อยท่าไม่ตายได้อีกครั้งด้วย
まばたき禁止よ。
อ่าฮะ แล้วไงต่อ อ่าเอเวอร์ไนท์ต่อ
夜を見守っ
คือปล่อย ulti ได้สองรอบเหรอ งง
愛で憎しみを断ちましょう。
โอ้ แล้วยิง damage มาครับ โอ้โห damage เสริมอย่างแรง เนี่ย พอเรากด ulti ครับ เราจะเข้าสู่โหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับผมเนาะ ซึ่งไอ้โหมดนี้เนี่ย ก็จะทำให้โจมตีปกติเรานะครับ กลายเป็นโจมตีหมู่นั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่ครับ ผู้ความทรงจำของคิเรเน่ก็คือเดเมิร์ดเนาะเดเมิร์ดก็คือคิเรเน่แม่งก็คือ อ่า ใครที่โดนตรงนี้ตกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ก็จะดูสวยๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะ เออ คือตัวเองเป็นทั้งตัวละครเล่นได้ แล้วก็เป็นผู้ความทรงจำของตัวเองด้วยนะครับ เออ คือตัวบ้าอะไรเนี่ยนะ โอเค ไปลุยกันต่อยิง
これが答えよ。
อืม เนี่ย ทุกตัวก็จะโดนเปิดใช้เหมือนอะไรอะ ไออะไรนั่นแหละ เออ
朽ち果てて
เปิด passive ของ
導くままに。
คิเรเน่มาใช้อ่ะ ว่างั้นอ่ะ
今度お返ししてあげる。
<laughs> ได้ buff อ่ะ โอ้ไม่รู้จะพูดไงวะ
雲を払って
โอเค
渡る空。
เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นว่าหลอดของแคตโตลิสนี่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอพี่ Holy shit โอ้เลือดเป็นหมื่น โอ้โหอ๋อ
死、守る。
ระเบิดไปซะบุ้มล้านสาม
さざ波を起こす準備、今を永遠に。
โอเค
おふざけはおもてなして。大丈夫、夜が来た。
โอเค แล้ว ulti อีก โห บอกเลยว่า stack เต็ม
おやすみ。
มา
まばたき禁止よ。
เหลืออะไรไฮยาซีนเนาะที่ยังไม่ได้ buff
天空よ、
โอเค buff ไปเลย
癒しを深魂に。
ไม่รู้ทำทำไม
さよなら。
มันควร buff ทุกตัวเลยไหมหรือก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโคตรโกงครับ นี่แหละครับ ที่เกมโอยนักโอยหนา ตัวโคตรโกง โคตร โคตรของโคตรนะ เออ ซึ่งบิวเนี่ย ก็ว่ากันตามตรงนะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นบิวอะไร เอามาเดินเล่นในโลกหน่อยแล้วกัน โอเคครับ นี่ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้โห อิเลเน่นะครับ ก็
めくりましょう。
กด skill
永遠のいちページを。
โอ้โห เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ เออ ถือว่าโอเคมาก โห ดูดิ โห หืม นี่ผมไปปลูกต้นไม้ได้ทุกที่เลยเนี่ย โอ้โห เห็นไหม ปลูกต้นไม้กัน โอ้โห สุดยอดครับ นะก็สวยๆกันไปนะสำหรับตัวละครนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วกัน เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดี บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย